Hallo, liebe Kunde. Heute ist letzter Tag vor Ban Thai. Kann nachher morgen Mittwoch, 16. Dezember 2020. Schon wieder Lockdown. Ich will du sagen, alles gut für Gesundheit und bis nächstes Jahr. Nächstes Jahr, ich hoffe, nach Neujahr alles wieder gut. Wenn hat sie Gutschein bei mir, kein Problem. Wenn nächstes Jahr, ich kann arbeiten wieder. Und dann sie kann Termin machen. Meine deutsche Sprache ist schlecht. โอเค ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาแต่งไฟร้าน Nachher ich speaking from Thailand, speak from my family. Okay, heute mag schöne Weihnacht for shop. Mag Licht. สวัสดีนะจ๊ะลูกๆ นี่แม่มาแต่งไฟเด้อ นี่ เดี๋ยว it's lockdown can nicht mag, aber this mit Batterie ist auch gut und Fenster. Meine Shop nicht so traurig alle. Kann nicht traurig. Muss Licht schön vor Weihnachten. ดอกไม้ก็ออกดอกสวยสวย ดอกสวยเนี่ยเขาให้นะเขาให้ตอนล็อกดาวน์ครั้งที่แล้ว แล้วก็เลิกล็อกดาวน์แล้วเขาก็เอามาให้ดูสิเนี่ย สวยมาก Das Licht an. Licht an mit Bett. เราใส่ถ่านมันจะได้ประหยัดเพราะว่าเราจะต้องแต่งให้สีสันไม่มืดไม่อะไรเนาะ แต่ตรงนั้นใช้เสียบปลั๊กไม่ดีเวลาไม่อยู่ เดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะต้องปิดไปถึงปีหน้าเดือนมกรานู่นแล้ว ดอกไม้หน้าหนาวโอ้ยทำไมสีสวยจังเลยอ่ะ สีชมพูเลยนะ ข้างนอก ไฟ ถ้าเป็นไฟสีขาวไม่ค่อยสวย สีแดงสวยกว่านี่เห็นไหม สีแดงจะสวยกว่า จะเป็นสีขาว อันนี้เป็นด้านนอก เห็นไหมด้านนอก นั่นซันตาคลอสแบก ฝนตกไม่เช็ดหน้าต่างไว้ ตอนแรกว่าจะเช็ดกระจก ฝนมันตก มันชอบตกหน้าหนาวเนาะ ก็มีสีสันไฟนะ สวยเนี่ย อันนี้เป็นอัตโนมัติ เวลาซื้อเวลามันมืดนะ มันจะติดขึ้นเองมันนี่ อันนี้จะติดขึ้นเอง มันจะดี ช่วงไว้หนักมันก็ไม่กี่วันหรอก เราต้องทำให้สว่างไว้ ฝนก็มาตกอีก แทนที่หิมะจะตกมันจะสวยนะ วันนี้นะ กลายเป็นฝนจะตก อันนู้นในตลาด เสื้อผ้านะลดมาก 50% น่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าพรุ่งนี้วันที่ 16 ของเดือนธันวาพ.ศ. 2020 นะ พ.ศ. ยุโรปอะนะ ทุกอย่างจะล็อกดาวน์เสื้อผ้าจะปิด เขาติดราคาน่ะ สมมติว่า100 ยูโรนะลดเหลือ50 ยูโรนะเนาะ แล้วก็เสื้อผ้าดีๆนะ เสื้อผ้าแบบยี่ห้อดีๆ กระเป๋าเหมือนกัน แต่เราไม่มีอารมณ์ที่จะซื้อเสื้อผ้าเลยนะ เพราะว่าต้องดูแลหน้าร้าน